คดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมก็สืบเนื่องมาจากที่ล่าสุดเนี่ยมีข้อมูลออกมาเมื่อวานนี้จากทางนายปานเทพและนายอัจฉริยะ ที่เมื่อวานนี้บอกว่ามีข้อมูลหนึ่งสำคัญมีหลักฐานหนึ่งสำคัญที่ทำให้เชื่อได้ว่าการเสียชีวิตของคุณแตงโมเนี่ยนะครับ น่าจะเป็นเรื่องของการฆาตกรรม มีการเปิดภาพหลักฐานครับในคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมอย่างที่บอกนะครับทั้งสองท่านบอกว่าเชื่อว่าเป็นภาพที่หลายคนเนี่ยยังไม่เคยเห็นหลังจากที่ผ่านมาระบุมาตลอดครับว่ามีหลักฐานเด็ดในคดีครับ หลักฐานใหม่ที่นายปานเทพพัวพงษ์พันธ์คณบดีวิทยาลัยการแพทย์แผนตะวันออกได้นำมาเปิดเผยเมื่อวานนี้นะครับ เป็นภาพการ์ตูนซึ่งจำลองให้เห็นจุดที่เป็นบาดแผลบริเวณข้อพับขาทั้งสองข้างของคุณแตงโมครับนางสาวภัทรธิดา ที่มีความเชื่ออย่างนี้ครับว่าจุดนี้ถูกแทง อาจารย์ปานเทพเชื่อว่าตรงนี้ยังไม่มีใครเคยเห็นนะครับ ภาพนี้เป็นข้อพับด้านขวาครับคุณผู้ชมครับ ที่มีก้อนไขมันออกมาตั้งข้อสังเกตจากการสอบถามข้อมูลกับทางแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์นะครับที่มองว่าบาดแผลลักษณะนี้ต้องลึกมากจนถึงชั้นไขมัน นายปานเทพยังนำรายงานผลการชันสูตรของสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจมาตั้งข้อสังเกตเนื่องจากว่าในรายงานพบบาดแผลที่ข้อพับเข่าขวาระบุเพียงลักษณะแผลด้านนอกและความกว้างของบาดแผลแต่ไม่ระบุถึงความลึกนะครับ ส่วนบาดแผลที่ข้อพับเข่าด้านซ้ายในรายงานของโรงพยาบาลตำรวจไม่ได้มีการระบุถึงเลยครับแต่ว่ารายงานของทางสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมกลับระบุว่าข้อพับเข่าซ้ายมีรอยเย็บสองแผลด้วยกัน ขณะที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ครับประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมก็ไลฟ์สดนะครับ โดยระบุเชื่อว่าแผลที่ข้อพับเข่าซ้ายและขวานั้นเกิดจากการถูกแทงด้วยของแข็งนะครับ โดยอ้างว่า ดี เอส ไอ และแพทย์นิติเวชหลายรายก็เชื่อว่าแผลเนี่ยเกิดจากของแข็งที่คม ลักษณะคล้ายกับที่เปิดขวดไวน์เป็นการแทงแล้วดึงออกจนทำให้มีก้อนไขมันเนี่ยออกมาแต่ว่าแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจไม่ได้ลงความเห็นครับว่าแผลนี้เกิดจากของแข็งมีคมแต่กลับเขียนว่าเป็นแผลแนวขวางที่เกิดจากใบพัดเรือซึ่งนายอัจฉริยะเชื่อว่าเป็นไปไม่ได้นะครับที่แพทย์นิติเวชจะไม่รู้ โดยเตรียมแพทย์นิติเวชและผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธไว้รวมแล้ว สิบเอ็ด ปากเพื่อไปต่อสู้ในเรื่องนี้ครับ
หมอนิติเวชนะครับหลายท่าน มีความเห็นว่า น่าจะเป็นลักษณะของเหมือนกับที่เปิดขวดไวน์ พอแทงเข้าไปที่ขาน้องแตงโมแล้วก็ดึงออกมา จนทำให้เป็นไขมันออกมา เป็นก้อนใหญ่ คุณหมอนิติเวชไม่ลงความเห็นนะครับว่าบาดแผลนี้มันเกิดจาก วัตถุของแข็งที่มีคม แทงเข้าไปที่ข้อพับ ของขา คุณเขียน รายงานชันสูตร การตาย ทำไมคุณไม่ลงความเห็นนะครับว่าบาดแผลนี้เกิดจากการถูกของมีคม แทง เข้าไปที่ข้อพับเข่า คุณเขียนว่าเป็นบาดแผลที่เกิดจากแนวขวาง มันไม่ใช่มันไม่ตรงกับที่คุณ เขียนนะครับบาดแผลน้องแตงโมที่ถูกแทงกับบาดแผลน้องแตงโมที่คุณเขียนกับผลนิติเวชของโรงพยาบาลตำรวจ
นอกจากนี้นะครับนายอัจฉริยะ ยังตั้งคำถามไปถึงเบิร์ตครับ แฟนหนุ่มของคุณแตงโมด้วยนะครับ บอกว่าตลอดสามปีที่ผ่านมาเนี่ยทำไมไม่ออกมาเคลื่อนไหวใดๆแต่เชื่อว่าหลังจากนี้ครับ ดี เอส ไอ จะเรียกคุณเบิร์ตมาสอบปากคำในฐานะในฐานะพยานแน่นอนนะครับเพราะว่าวันก่อนเกิดเหตุเนี่ยคุณเบิร์ตอยู่กับคุณแตงโมที่ภูเก็ตแต่ว่ากระติกโทรศัพท์มาหาแตงโมบอกให้กลับกรุงเทพด่วน จึงเชื่อว่าคุณเบิร์ตเนี่ยน่าจะรู้ถึงสาเหตุครับ นี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดเมื่อวานนี้นะครับกรณีที่เกริ่นเอาไว้ว่าจะมีการออกมาเปิดเผยข้อมูลออกมาเปิดเผยหลักฐานเด็ดที่เชื่อว่าคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมเป็นคดีฆาตกรรม